เอาละค่ะ ช่วงที่สองนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยสิคะ
ครับ
นะยิงอ่าเมื่อกี้เห็นคุณโตบอกว่ามันไม่ค่อยแจ้งเตือนไม่ค่อยเด้งแล้วเพราะอะไรล่ะ
ใช่ใช่ไม่ค่อยเด้ง คือระบบคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยนะครับเขาชอบปิดกั้นนะครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะพี่พี่ท่านใดแวะมาเนี่ย
อา
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่ออยหน่อยนะครับกดไลค์กดถูกใจกดไว้เยอะแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ได้
ค่ะ อืม ใช่
เพราะว่ามันจะทำให้ระบบมันแจ้งเตือนกลับมาเป็นปกตินะครับใช่ทุกวันนี้ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมยอดไลค์เมื่อก่อนมันเยอะมันก็น้อยลงน้อยลงนะครับเพราะส่วนใหญ่คนเข้ามาดู
ไม่ปิดกั้น นะคะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ดูจริงๆขอบพระคุณมากดูอย่างเดียวเลย ช่วยกันทำหากินหน่อย
<laughs> ช่วยหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว
กดหัวใจพิมพ์อะไรไปก็ได้ให้หน่อยนะครับมันจะได้แจ้งมันจะได้แจ้งเตือนตลอดเวลานะครับอืม
อื ม ใช่ค่ะอืมจะได้แจ้งเตือนแล้วก็จะได้ไม่ถูกปิดกั้นด้วยนะ
ถือว่าเอาความรู้ที่ผมและจรัญมีนะครับเป็นสะพานบุญต่อกดแชร์ไว้หน้าแฟนเพจตัวเองก็ได้กดแชร์ไว้หน้า
ใช่ๆ
Facebook ตัวเองก็ได้คนอื่นที่เขามารับรู้หรือมารับรู้เรื่องราวด้วยเนี่ยท่านก็จะมีความรู้ความรู้ตรงนี้นะครับดีตรงไหนเพื่อนพี่น้องพี่พ่อแม่ป้านะอาทั้งหลายแหละที่ชอบพระเครื่องจะได้ไม่โดนหลอก
อืม ถูกต้องนะคะถือว่าเป็นวิทยาทานก็แล้วกันน่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าการเผยแพร่แบบนี้เนี่ยมันเป็นความรู้เนาะใครที่กอบโกยได้ก็กอบโกยไปนะคะอา
อืม เป็นทรัพย์ที่ให้กันแล้วไม่ต้องเอาคืนแล้วกัน
ใช่ค่ะนะคะอะได้บุญได้ทานกันไป
ครับ
นะคะอะคุณโตเชิญเลยค่ะ
ก็วันนี้นะครับผมพารู้จักพ่อลีคร่าวๆก่อนว่าทำไมถึงเข้าสู่เส้นทางล่มกาสาวพักได้นะครับเพราะท่านลีนะครับเกิดในวันที่
อืม
สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าตอนเด็กเนี่ยท่านจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างเลี้ยงยากขี้โล
อ๋อ
ยากขนาดที่ทำให้โยมพ่อโยมแม่เนี่ยถึงแค่ต้องแทบจะแตกหักกันเลย
โอ้โฮขนาดนั้นเลย
คือแทบจะแตกหักเลยอยู่กันลำบากนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะเลี้ยงยากอ่ะเลี้ยงยากพอโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นโรคนะครับหลายๆโรคที่ท่านเป็นเนี่ยมันมาจากวิบากกรรม
อ๋อเข้าใจ
เมื่ออดีตชาตินะครับก็จะมีโรคสารพัดโรคโรคผิวหนังโรคตามเนื้อตามตัวโรคที่จะเอาชีวิตท่านให้ได้
อืม อืมถ้าเกิดท่านเกิดในยุคนี้เนี่ยนะคะไม่ต้องกลัวเลยก็ใช้ผลิตภัณฑ์ไป
นะครับ ใช่แต่ต้องเอาไปถวายท่านนะ
นะคะ <chuckles>
นะ
นะคะท่านก็จะได้ไม่เป็นนะคะอา
นะครับ จนกระทั่งนะครับท่านเนี่ยเข้ามาสู่ไม่ใช่วัยรุ่นหรอกผมว่าเด็กประมาณสักสิบ สิบกว่าขวบนะครับตอนนั้นจะเริ่มสิบห้า
ค่ะ
สิบหกเนี่ยท่านก็เริ่มเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะตัวตึงตัวตึงตัวตึงหมู่บ้านแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะเก็บตัวเงียบแต่เกเรนะครับเก็บตัวเงียบเกเรนะครับจนกระทั่งมาวันหนึ่งเนี่ยท่านได้นั่งอยู่ข้างกองไฟและนำไข่หนึ่งใบเนี่ยนะที่ท่านได้มาเนี่ย
หัวรั้นหรือเปล่า อ๋อ อาเข้าใจ ค่ะ
ไปปิ้งไฟไว้เพื่อจะนำมากินกับข้าวนะครับ
อืม
อาจจะด้วยความหิวด้วยด้วยความโมโหด้วยนะครับมีหมาตัวหนึ่งเจ้ากรรมอันนี้เป็นทั้งเจ้ากรรมเป็นทั้งเจ้าบุญเลยนะ
ทำไมอะ?
ไอหมาตัวเนี้ยดันไปแอบกินไข่ท่าน
อ๋อ ที่ท่านปิ้งอยู่
อืมโอ้ท่านโมโหมากท่านหยิบไม้ได้ท่านตีหมาจนถึงแก่กรรม
โอ้ หมาตายเลย
ตายตายนะครับ พอท่านทำเสร็จเนี่ย ด้วยจิตเนี่ย มันรู้สึกว่าผิดละเป็นบาป เป็นบาปท่านก็เริ่มแสวงหาวิธีการไถ่บาป ไปท่องมนต์ท่องคาถากรวดน้ำท่องคาถาสวดมนต์เพื่อจะรู้ว่าตัวเองทำมัน มันเกินกว่าเหตุนะครับหมาเนี่ยถึงแก่กรรมตายนะครับ
อืม
จนกระทั่งอายุท่านเนี่ยครบบวชแต่แรกท่านก็ยังไม่ได้บวชนะ
ค่ะ
ท่านก็ไต่ตองอยู่พักหนึ่งว่า มันเป็นบาปหนักที่ท่านทำหมาจนถึงแก่ความตายเนี่ยท่านก็เลยขอโยมพ่อว่าบวชละขอบวชบวชเนี่ย
อืม อืม
พูดตรงๆนะ บวชครั้งนี้ไม่ได้ชดทดแทนคุณพ่อแม่นะ
ไถ่บาป
บวชไถ่บาปให้สุนัขตัวนี้นะ
เข้าใจ ๆ
ก็ถึงบอกว่าเนี่ยเป็นทั้งเจ้ากรรมเป็นทั้งเจ้าบุญเลยทำให้หลวงพ่อลีวัดโสกรามเนี่ยเข้าอุปสมบทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยู่ในร่มกาสาวพัสตั้งแต่ตอนนั้นจนมรณภาพ
อ๋อ
นี่คือต้นเหตุมาจากเจ้าหมาตัวเนี้ย
บวชไม่สึกเลย
ไม่สึกเลยนะครับแต่ระหว่างการบวชเรียนเนี่ยท่านก็จะมีจิต
ค่ะ
อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าท่านไม่ชอบเกี่ยวกับการเข้าป่าช้าไม่ชอบศพไม่ชอบเห็นคนตายนะครับเพราะอะไร
อืม อืม
เพราะท่านเนี่ยจริงๆพระท่านเรียนท่านระลึกชาติได้นะ
ค่ะ
ถ้าระลึกชาติได้นะครับท่านระลึกชาติว่าท่านเนี่ยเคยเกิดเป็นพระเจ้าอโศก
อืม
และในช่วงที่เกิดการลบลาฆ่าฟันกันมากๆในช่วงสมัยนั้นนะครับท่านได้มีส่วนร่วมในการฆ่าคนเป็นหลายๆพันคนเลย
อื้อฮือ
และท่านเห็นศพกองพนึนทึกเต็มไปหมดจนมันฝังจากจิตในชาติที่นั้นน่ะมาจนชาตินี้ท่านถึงไม่อยากเห็นศพไม่ชอบศพไม่เหยียบป่าช้าไม่เข้าที่ที่มีศพหรือการเผาศพท่านจะไม่ยุ่งไม่รับกิจนิมนต์ในการสวดศพด้วย
อืม โอ้โฮ
ถ้าท่านเลือกได้ท่านไม่รับเลยนะครับ
เออ ๆ
แม้กระทั่งโยมบิดาโยมมารดาท่านเสียชีวิตเนี่ย
เสียชีวิต อา
ท่านยังไม่เข้าป่าช้านะ
ค่ะ
ไม่เผาศพไม่อยากเห็นใช่
ไม่เผาด้วย พ่อแม่นี่ก็ไม่เอาเลยเออ
ไม่เอาไม่อยากเห็นเพราะว่ามันเป็นจิตที่ที่มัน
หม่นหมอง
ฝังฝังมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะครับ
อืมเข้าใจ อือ ๆ
จนกระทั่งนะครับท่านในบทที่อุบลนะ
ค่ะ
ท่านก็เริ่มเอาละ ต้องออกไปปฏิบัติธรรมแล้วอยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วแล้วก็ไม่ชอบ สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเพราะท่านลีเนี่ยถือว่าท่านเป็นพระอริยะ สงฆ์ที่มีของเก่าแต่อดีตนะครับท่านก็เริ่มเดินธุดงค์ไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งไปพบหลวงปู่มั่น
อ
ในถ้ำถ้ำหนึ่งนะครับนั่นแหละก็เริ่ม
ืม
เรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงปู่มั่น
ค่ะ
เริ่มอยู่กับท่านรับใช้ท่านเรียนจนได้พื้นฐานในการวิปัสสนากรรมฐานแล้วแหละ ท่านก็เลยเดินธุดงค์ต่อนะครับจนกระทั่งท่านเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
อา
มาอุปถากดูแลพระอุปัชฌาย์นะครับก็ได้เรียนปริยวัตรเรียนทุกอย่างนะครับก็เรียนตามที่
ค่ะ ค่ะ
พระสงฆ์ท่านจะได้เล่าเรียนกันนะครับ อยู่มาหลายปีนะครับจนกระทั่งท่านรู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้วยังติดที่อยากธุดงค์ออกไปปฏิบัติธรรมอยู่นะครับ แต่พระอุปัชฌาย์เนี่ยไม่ให้ไป
อืม
นะไม่ให้ไปก็ยังมีหลายเรื่องหลายราวนะครับ ท่านก็รู้สึกว่าโอ้โหไม่ไปอยู่ไม่ได้แน่จะไปก็เดี๋ยวจะขัดพระคำสั่งพระอุปัชฌาย์นะครับมีอยู่คืนหนึ่งนะครับท่านนอนนะครับหลวงมั่นมาเข้าฝันนะครับว่ามาทำอะไรอยู่ในเมือง
อืม อืม อา
ไปเข้าป่าไปปฏิบัติธรรมนะครับ
ค่ะ
ท่านตื่นขึ้นท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าขอให้หลวงปู่มั่นน่ะมาพาตัวท่านไปด้วยเพราะท่านเนี่ยไปเองไม่ได้เพราะขัดคำสั่งพระอุปัชฌาย์ไม่ได้
อืม อ๋อ เข้าใจ ๆ
และเหตุการณ์ก็แปลกจริงๆนะครับหลังจากวันนั้นประมาณ ห้าหก วันพระอุปัชฌาย์ท่านเกิดอุบัติเหตุนะครับขาหัก
อ้อ
หลวงปู่มั่นเนี่ย
ก็เลยไป
พี่ออยฟังนะอุปัชฌาย์ขาหักนะอุปัชฌาย์อยู่กรุงเทพ
อาๆ อา ค่ะ
ปู่มั่นอยู่นู่นน่าจะตอนนั้นนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ไม่เขาบัวแดงก็อุบลนะ
อือ ๆ
ไกลไหม
ไกลสิ
หลวงปู่มั่นเดินทางมานะครับ มาเยี่ยมพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อลี
อืม
ท่านรู้ได้ไงว่า
ขาหัก
ป่วย
อืม
ขาหัก มากราบเยี่ยมอุปัชฌาย์เพราะในยศยศยศพระสงฆ์นะตอนนั้นนะครับ หลวงปู่มั่นเนี่ยไม่ได้มียศตำแหน่งอะไรเป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานแต่พระอุปัชฌาย์ของพ่อลีเนี่ยมียศตำแหน่งในในคณะสงฆ์นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มาเยี่ยมมากราบนะครับแล้วก็มาบอกว่าจะพาตัวพ่อท่านลีเนี่ยหรือพระลีเนี่ยไปอยู่ด้วย
อืม
ขอ
อืม
อุปัชฌาย์ก็ขัดไม่ได้
อ
เพราะอาจารย์ใหืญ่สายวิปัสสนากรรมฐานมาขอนะครับก็เลยอนุญาตให้พระลีเดินตามพระอาจารย์มั่นธุดงค์วิปัสสนากรรมฐานนะครับอยู่หลวงปู่มั่นนานมากลืมเล่าข้ามไปตอนหนึ่ง
ม อา อืม ยังไงอะ
พ่อลีเนี่ยตอนแรกบวชเป็นมหานิกายนะ
ค่ะ
อืมผมเห็นชุดคลุมพอดีเมื่อกี้คิดออก
อ๋อ
ตอนแรกบวชเป็นมหานิกายนะครับแล้วก็ไปเจอหลวงปู่มั่น
อา ค่ะ
อยู่หลวงปู่มั่นสักพักใหญ่เลยนะครับยัตติใหม่
อืม
เป็นพระธรรมยุทธ์ฉันมือเดียว
โอ
อืมเดิ้นทางสายป่าเลยแล้วพอมาอยู่กรุงเทพเลยอึดอัดไง มันก็อึดอัด
เนาะ
ธรรมยุทธ์
เออๆ
<laughs> พอปฏิบัติจะไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนกันนะครับแล้วท่านก็ตาม
ๆเข้าใจ
พระอาจารย์มั่นนะครับเดินธุดงค์ศึกษาจริยวัตรต่างๆข้อวัดปฏิบัติ
อืม
วิปัสสนากรรมฐานจนแตกฉานนะครับ มาตั้งสำนักสงฆ์เองก่อน ที่จันทบุรีวัดป่าคลองกุ้ง
อืม
ท่านเองนะตอนนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งที่ถูกพูดถึงโดย ปากพระอริยสงฆ์อีกหลายท่าน บอกโอ้โหพระท่านลีนี่หนึ่งละชาติสุดท้าย
ค่ะ
มาเก็บบุญชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย
อืม
ไม่เกิดอีกแล้วหลุดพ้นแน่นอน
ค่ะ
พระอาจารย์มั่นก็เลยให้พระท่านลีเนี่ย ไปเผยแพร่เก็บบุญบารมีนะครับในการสอนชาวบ้านสอนผู้คนให้ล้นรู้จักความพ้นทุกข์
อืม
ไปสอนวิปัสสนากรรมฐานเพราะพระท่านลีเนี่ยเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับเพราะท่านลีนี่เก่งมากเก่งเก่งจริงๆนะครับแตกฉานมากนะจนทั้งมาเปิดสำนักสำนักสงฆ์ก่อนนะครับที่วัดป่าของกุ้งแล้วก็พัฒนาจนมาเป็นวัดป่าของกุ้งมาทำอะไรก็มาเนี่ยให้ชาวบ้านมาฟังเทศ
ค่ะ อืม
มานั่งวิปัสสนากรรมฐานสอนสมาธิสอนการปฏิบัติเทศนาให้หลุดพ้นให้รู้จักหลักธรรมคำสั่งสอน
อืม
จากวัดป่าคลองกุ้ง แล้วก็เดินทางที่จังหวัดสมุทรปราการ ก็ทำเหมือนกัน
อืม เข้าใจ
ก็ทำจนกระทั่งเป็นวัดอโศการามที่สมุทรปราการนั่นคือวัดสุดท้ายนะครับวัดสุดท้ายพระเครื่องของท่านเนี่ยออกด้วยกันสองวัด
อืม ค่ะ ค่ะ
วัดป่าคลองกุ้งเนี่ยเป็นพระยุคต้นๆจะเป็นพวกเนื้อดินนะครับเหรียญก็มี
อืม
นะครับแล้วก็มาออกที่วัดอโศการามนะครับก็จะเป็นเหรียญเหรียญตาช่างออกอโศการาม
อา
เป็นถือว่าคือหลวงพ่อลีเนี่ยมีพระรุ่นหนึ่งเป็นพระเหรียญหันข้างนะครับออกวัดป่าคลองกุ้ง ส่วนเหรียญตาช่างเนี่ยวัดอโศการามและมีเหรียญยอดนิยมอีกหลายรุ่นแต่รุ่นแบบที่ผมแนะนำวันนี้นะ
ค่ะ
เป็นรุ่นที่มีเอกลักษณ์พิเศษถ้าใครเห็นจะรู้เลยว่าเหรียญพ่อท่านลี
อา
มีเพียงหนึ่งเดียวเนี่ยอันนี้คือข้อมูลที่จริงแล้วถ้าเล่านาน ส่วนประสบการณ์หรือวัตถุมงคลรุ่นนี้ของพ่อท่านลีนะครับผมบอกแล้วว่าเขาถอดแบบมาจากธรรมจักร
อ้อ
พี่ออยเคยสวดบทธรรมจักรไหม
ค่ะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
อ่าพี่ออยคิดดูดิว่าบทธรรมจักรขนาดนั้นน่ะ
ยาวเชียว
พุทธคุณขนาดไหน
<chuckles> มหาศาลเลยค่ะอืม
โอ้โหครับไม่มีเขาเรียกว่ามงคลใดนะครับเหนือกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่
ไม่แล้วมงคลธรรมจักรเนี่ยนะรวมทั้ง ทุกชั้นฟ้า
อืม
ยันดาวดึงเลยเทวดาทั้งหลายนะครับมารวมอยู่ใน
มาชุมนุม
ชุมนุมอยู่ที่นี่
ค่ะ
ก็ถึงบอกว่าเขาเรียกว่า ชุมนุมเทวดา
อืม
ก็คิดดูแล้วกันว่าบางคนถามผมว่า ทำไมไม่พูดถึงพุทธคุณบ้างครับจริงๆผมไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการ
ชวนเชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
ชวนเชื่อนะเอาเนี่ยง่ายๆนะพี่คิดตามผมนะ ธรรมจักรเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเหรียญอ่ะขึ้นเหรียญเลยจะเห็นรูปธรรมจักรเลย
ค่ะ
ขึ้นเหรียญเลยจ้ะ
อา เดี๋ยวให้น้องขึ้นเหรียญ รูปภาพเหรียญให้ดูนะคะอานี่เลย
อืม จะได้เป็นไปตามกันเห็นไหม ท่านจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นถอดแบบมาจากกงล้อธรรมจักรซึ่งตรงกลางเนี่ยคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อา ค่ะ
ด้านรอบก็จะเป็นองค์องค์เขาเรียกว่าองค์พุทธสาวกแหละแต่เป็นเหมือนขาธรรมจักรอะคือทำ
อืม ค่ะเข้าใจ
ทำไว้นะครับด้านหลังนะครับจะเป็นรูปเหมือนพ่อท่านลีนะครับ
อ๋อ
เป็นเหรียญหนึ่ง มีไม่กี่เหรียญบนโลกใบนี้ผมบอกเลยที่มีอักขระเลขยันต์น้อยมาก
เนี่ยเหรอ?
<laughs> นี่ไงพี่ดูมีอักขระเลขยันต์ตรงไหนบ้างมีแค่สามตัวเท่านั้นเองนิดเดียวเห็นไหม
เออใช่ๆ ๆ ๆๆใช่ ๆ
เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่ท่านตั้งใจทำและใส่ไปให้เนี่ย
อา
คือที่สุดแล้วที่สุดของมงคลแล้วผมไม่กล้าพูดเลยว่ามีสิ่งใดมาเปรียบเทียบเปรียบเทียบไม่ได้อะ
อืม
เพราะส่วนใหญ่คนที่มีเนี่ย เขาแขวนกันเนี่ย คือเขาบอกว่าเป็นมงคลชีวิตอะ
อืม
ไม่มีมงคลใดใหญ่กว่านี้แล้ว
ค่ะ
อืมเป็นเหรียญธรรมจักรครับด้านหน้าด้านหลังเป็นพ่อท่านลีเนี่ยส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นพุทธสาวกทั้งห้า
ค่ะ
พระรุ่นนี้นะครับมีด้วยกันสองพิมพ์ พิมพ์หนึ่งแตกกับสองแตกแต่ตัวตัดเดียวกันจะหนึ่งแตกสองแตกไม่เกี่ยง
อืม
ใครสวยใครแพง
ค่ะ
อืม อ่าดูจากด้านข้างในรูปนะครับเป็นตัวตัดที่ตัดไม่ขาดนะครับตัดมีรอยฉีกปลายนิดหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูเหรียญจริงกันนะ
อืม
ส่วนด้านล่างเอ้ยด้านหลังนะครับจะเป็นรูปพ่อท่านลีเห็นไหมมีรายละเอียดบอกนะครับวัดอโศการาม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสาม นะครับนี่พระอาจารย์ลีจริงๆแล้วคนชอบเรียกว่าพ่อท่านลีนะ
พ่อท่านหลี
อ่าพ่อท่านลีนะครับเป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยมาก สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกเหรียญตาช่าง
เนี่ยใช่ไหมคะ อาก็เหมือนตาชั่งอยู่นะ
อ่า อ่ะทำไมเหมือนตาช่างพี่ออยเห็นไหม
อืม
เหมือน คือตาช่างที่เขาบอกว่าเหมือนเนี่ยคว่ำก็เหมือนหงายก็เหมือน
ใช่ๆ
มีตามีขีดกิโลด้วย
อา <chuckles>
อ่า
เออ เหมือน เหมือน
อ่าเป็นเหรียญตาช่างนะครับบางคนก็ก็ก็แซวกันว่าเป็นเป็นเหรียญตาช่างแห่งความดีนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เซียนสมัยก่อนเขาตั้งชื่อผมก็เล่นตามเขาอะไรครับอืมแต่ผมผมว่าเหรียญธรรมจักรเนี่ย
แปลกดีนะ
ไม่ผมว่าเอ่อที่เห็นเห็นมานะครับมีไม่กี่หลวงพ่อหรอกที่เหรียญเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์พิเศษนะครับใครเห็นไกลๆจะดูรู้เลยว่านี่เหรียญพ่อท่านลี
ค่ะ อา
เหรียญรุ่นนี้นะครับปัจจุบันนะครับเล่นหากันหลักหมื่นกลางๆ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับสภาพสวยน้อยหมื่นอ่อนสวยมากหมื่นแก่
อืม
สวยจัดสวยแชมป์ อาจจะเป็นแสนได้
โอ้โฮ
อืม เนื้อเงินมีนะครับเนื้อเงินมีทองคำเขาว่ามีและผมก็เชื่อว่ามีแต่ผมยังไม่เคยเห็น
อืม
<laughs> นะเพราะมีเนื้อเงินแล้วไง
ค่ะ
ทองคำจะรอดไปไหนเพราะสมัยก่อนนะครับ
เนาะ
คนที่เคารพศรัทธาพ่อท่านลีเนี่ยโอ้โห
มหาศาล
ผมว่ามากมายอ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เปรียบเทียบนะ
ค่ะ
ในสมัยนั้นนะครับผมว่าพ่อท่านลีก็ เหมือนวัดธรรมกายสมัยเนี้ย
ค่ะ
คนที่เข้าไปปฏิบัติธรรมอ่ะ
อืม
เยอะอย่างนั้นเลยนะครับเยอะมากนะครับมีรูปถ่ายเก็บไว้มี อะไรที่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเหรียญจริงกันนะครับวิธีการดูง่ายๆพลิกหน้าพลิกหลังดูแท้เลยนะครับ อ้าวไปดูเหรียญจริงกัน
อา ไปดูเลย
เวลาจะหมดอีกแล้ว <laughs> เพลินเพลินขอโทษ
<chuckles> อืม
อ้าวนี่จ้า กล้องไม่ค่อยชัดทุกทีเลยวะ
อา ปรับนิดหนึ่ง นะคะ เหรียญเสมา
นี่
พ่อท่านลี วัดอโศการาม
พี่ฟังนะ
อืม
หนึ่งจุดนะครับที่ให้ดูเลยนะครับตะแคงข้างเหรียญนะครับ
ค่ะ
ตรงศอกด้านนี้นะครับจะมีเส้นแตกคมกริบเลย นี่ศอกขวามือขององค์พระ
อา
เส้นแตกคมๆนะครับส่วนในกงล้อธรรมจักรด้านในเนี่ยนะครับจะมีเส้นสายฝนเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหม เนี่ยเต็มเลยนะครับนี่ก็เส้นหนึ่งนี่ก็เส้นหนึ่งเต็มไปหมดเลย
สอ หก เจ็ด แปด
นี่เอาชัดเลยทีนี้อ่ะนี่เห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มพื้นเหรียญเลย สองเส้นแตกนี้นะครับเหมือนตะเกียบเนี่ยนะ จะคมชัดกว่าเพื่อน เนี่ยจะชมคมชัดกว่าเพื่อนแล้วเต็มเส้นเหรียญเลยครับเต็มพื้นเหรียญเลยอันนี้คือด้านในนะครับด้านในกงล้อธรรมจักรอ่ะด้านนอกมีไหมนะครับ
ค่ะ
นี่ด้านนอกก็เต็มเหรียญเลยไหม นี่ด้านนอกก็เต็มเหรียญเลยนะครับ อืม อ่ะมาแยกตรงนี้กันนะครับ
ค่ะ
เขาแยกเป็นหนึ่งแตกกับสองแตกนะครับ อ่าดูแค่ตรงนี้ นี่อันนี้เขาเรียกพิมพ์หนึ่งแตก ตรงนี้ก็จะแตกนะครับเป็นรอยแตกจากบล็อกแม่พิมพ์ อ่านี่เป็นหนึ่งแตกนะครับ อ่านี่ด้านหน้านะ เนี่ยพี่ดูแค่นี้พอนะครับกงล้อด้านในนะครับ เส้นเสี้ยนวิ่งเพียบนะครับ เส้นสายฝนขนแมววิ่งเพียบเลยตะแคงเหรียญนะเวลาลงกล้องส่องพระ สิบ เอ็กซ์ นะครับพี่ตะแคงเหรียญจะเห็นเส้นเสี้ยนเยอะมาก
มืดไปนิดนึงค่ะคุณโต อ่า
อ่านี่อ่า
โอเค
ตะแคงเหรียญนะครับประมาณ สี่สิบห้าองศา
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีเส้นแตกตรงศอกซ้ายเอ้ยศอกขวาซ้ายมือเราอ่านี่ด้านหน้าดูแค่นี้พอจำหน้าให้แม่น ถ้าด้านหน้ามีแบบนี้พี่พลิกด้านหลังเลยนะครับบึบอย่าไปจำเยอะนะครับจำไม่หมด อ่านี่นะครับดูตรงนี้ ต้องตะแคงหน่อยเดี๋ยวไม่เห็น อ่านี่นะครับ อ่า มุมซ้ายมือนะครับของทำมาจากด้านล่างนะครับพี่เห็นเส้นขนแมวหรือเส้นสายฝนเนี่ยเรียงใต้ซอกเนี่ยซอกทำมาจากด้านหลังนะครับเพียบเลย
ค่ะ
เนี่ย
อา
เนี่ยเพียบเอาว่าเพียบอะ <laughs> ส่องกล้อง สิบ เอ็กซ์ เนี่ยเห็นเยอะๆนี่ใช่เลยหนึ่งเส้นเล็กและต้องคมและต้องเยอะนะครับเพียบเลย
ค่ะ
นี่ ใต้ซอกนี้เลยนะครับเป็นจุดที่ลึกที่สุด
ค่ะ
แล้วจะใช้สึกแค่ไหนก็แล้วแต่คุณจะต้องเห็น เพราะอันนี้สูงกว่าถูกไหมอันนี้สึกก่อนนะครับขอบสูงกว่าขอบสึกก่อน
อืม ค่ะ
ด้านในนี้เส้นเพียบเลยนะครับบางเหรียญลากมายันตัวต้องตัวพอพานเลยนะเนี่ยลากมาเนี่ยไหม เนี่ยเส้นคมปิดเลยนะครับลากมาเลย พลิกหน้าพลิกหลังดูแล้วมีที่ผมบอกนะครับพลิกด้านข้าง อ้าวเหรียญหาย
<chuckles>
อ้าวนี่ อ้าวแคปจ้า แคปเลยนะครับพลิกด้านข้างดูจุดเดียวนะครับประมาณบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงนะดูตามเข็มนาฬิกานะครับนี่
ค่ะ
รอยชึกตรงนี้นะครับมีทุกเหรียญ ล้านเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วถ้าหน้าหลังจำไม่ได้ดูข้างอย่างเงี้ยถ้ามีอย่างนี้นะ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แท้ครับ จะสึกแค่ไหนก็จะมีนี่แค่นี้พอแล้วเนี่ยเนี่ยจึกเนี้ย
นี่แค่นี้เหรอ อืม
จึกลึกๆเนี่ยเพราะมันเกิดจากตัวตัดนะครับมีทุกอัน เนี่ยเห็นไหมร่องลึกๆในตรงเนี้ย บ่ายสามโมงพี่จำไว้นะ
ค่ะ
จดไว้เลยใครจำไม่ได้จดไว้นะครับบ่ายสามโมง พลิกเหรียญปุ๊บบ่ายสามโมงแต่แข้งข้างส่องมีรอยชึกจึกลงไปลึกๆนะครับแท้ ไม่ว่าจะใช้เหรียญสึกแค่ไหนร่องนี้จะยังอยู่นอกจากโล้นไปเลย
อื
อืมนอกจากโล้นไปเลยนะครับนี่
ม
เห็นไหม บ่ายสามโมงที่รักโอเค happy ending สำหรับการดูพระหลวงพ่อลีวันนี้
อืม แค่เนี้ย
ดูหน้าดูหลังสามจุดจบครับ
สามจุดเท่านั้น
พอแล้วเชื่อผม
จริงป่ะเนี่ย
จริง
โอ้โหทำไมหลายน้อยจังอะ
แค่นี้พอ จะไปจำเยอะจำหมดนะ
<laughs> สามจุดสามจุด
ที่ให้ดูเนี่ยนะพี่ออย
ค่ะ
ผมเนี่ยไม่ค่อยเหมือนอาจารย์รันอย่างหนึ่ง
อืมยังไง
ที่ผมเวลาให้ดูเนี่ยคือจุดที่คุณสามารถดูและจ่ายตังค์ได้เลย
อืม
ไม่ต้องพิจารณาเยอะ
ไม่ต้องจุดย่อยมาก
ไม่ย่อยไม่ย่อยอาจารย์รันก็ชอบย่อย
อ่า <laughs> ขอดูจุดเล็กๆเอาจุดใหญ่ๆแล้วสามารถจ่ายตังค์เลย
ใช่ ผมมาหนึ่งสองสาม
แค่นั้นจำง่ายด้วยนะคะอ่ะใครดูไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวให้กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะในเพจพระเครื่องสุวรรณภูมิหรือว่าใน
จบ อืม
YouTube พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะไปดูย้อนหลังกันได้ปักหมุดเอาไว้ได้เลยเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเปิดสายให้โทรมาพูดคุยมาสอบถามคุณโตบารมีสยามนะคะศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่งหรือส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความถามมาได้เลย สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ฝากคำถามไว้ได้ด้วยนะคะในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิเดี๋ยวทยอยอ่านให้ในช่วงเบรกสุดท้ายกลับมาค่ะ